สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ปราจีนบุรีเช่นเคยนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับที่ไปวัดใหม่กงทองแล้วก็ วัด ปทุมบูชานะครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่วัดที่เขาบอกว่า มีต้นโพที่เก่าที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นต้นโพที่เขาบอกว่าเป็นต้นศรีมหาโพธิ์ด้วยนะครับ ก็คือต้นโพที่พระพุทธเจ้านะครับ ท่านตรัสรู้นะครับที่ใต้ต้นโพต้นนั้นนะ ก็เอากิ่งเนี่ยมาปลูกที่บ้านเรานะที่ประเทศไทย ก็เดี๋ยวพาทุกคนนะครับดูรอบๆวัดนะแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าต้นโพต้นนั้นน่ะอยู่ที่ไหนเพราะว่าขึ้นทะเบียนกับกรมศิลป์ไว้แล้วด้วย โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูทั่วๆกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวตามผมมาเลยดีกว่านะครับ และก็เช่นเคยนะครับทริปปราจีน จะเป็นวิดีโอยาวทั้งหมดนะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูจากจุดแรกนี่ก่อนนะครับจุด ตรงนี้น่าจะเมนเนาะ เมนกับศาลาสวดศพนะครับ ก็น่าจะอยู่ตรงจุดนี้นะ นี่ครับวัดนี้ก็เป็นวัดที่พัฒนา วัดตัวอย่างนะครับ ก็วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์นะครับ หรืออาจจะเรียกว่าศรีมหาโพธิ์ตาม ตรงชื่ออำเภอก็ได้นะ อำเภอศรีมหาโพธิ์แต่ว่าที่นี่ไม่ได้อยู่อำเภอศรีมหาโพธิ์นะ ที่นี่อยู่อำเภอศรีมโหสถนะครับ ก็คนละอำเภอกันนะแต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งวัดที่เราไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นวัดที่อยู่ในอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงไม่เอาตรงนี้นะครับมาเป็นชื่ออำเภอนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นกุฏิพระนะยาวไป สุดเลยนะครับโหยาวมาก ก็ใกล้จะเลือกตั้งแล้วนะครับก็เห็น มีจัดเวทีจัดอะไรไว้นะ สำหรับแบบ เลือกตั้งนะครับ โอ้ กุฏิพระนี่ยาวไปยันนู่นเลยครับสุดนู่นเลยนะ ยาวมาก ข้างบนนี้น่าจะเป็นหอศาลาเป็นอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ศาลาหอฉันอะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะสองศาลานี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราไปหาต้นโพกันดีกว่าว่าต้นโพที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ที่วัดนี้ก็จะมี ศาลาเยอะนะครับมี โบสถ์ ผมเท่าที่ผมดูนะครับมีโบสถ์อยู่ โบสถ์ใหญ่อยู่โบสถ์หนึ่งนะครับแล้วก็โบสถ์เล็กๆนะครับอยู่2โบสถ์นะครับ ก็ วัดจะติดกับโรงเรียนนะครับ ตอนนี้เขามีแข่งกีฬากันนะครับ ก็เลยจะมีเสียงแทรกขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าเราขับรถมานะครับ จาก หน้าวัดนะ จากถนนนะ ก็จะเข้ามาแล้วก็จะเห็น พระสังกัจจายนะครับ เป็นศาลานี้นะ มีพระสังกัจจายนะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่า พระเจ้าตากนะครับ หรือว่ารัชกาลที่1นะ ที่อยู่ข้างๆกับ พระสังกัจจายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ตอนนี้ยังไม่เห็นต้นโพนะครับ ผมก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะ ถ้าดูอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็น พระเจ้าตากนะครับ แต่ทำไมดูเหมือนไม่ใช่เลย อ๋อใช่ครับ ป้ายตรงนี้เขาเขียนไว้นะครับ นี่ครับ มีคำอาราธนาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่ครับ แล้วก็พระสังกัจจายนะครับ พระศิวลี นี่ครับ อยู่ข้างๆกัน โอเค เนี่ยประตูวัด <laughs> ประตูนี้เลย ผมขับแล้วก็มาแล้วก็จอดข้างในเลย นี่ครับ แผนที่วัดต้นโพนะครับ พระสังกัจจายนะครับ ศิวลึงโยนี นะครับ ศาลาธรรมสังเวช กุฏิพระสงฆ์ที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะครับ โซนทางนู้นนะ แล้วก็อุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ศาลาการเปรียญก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ตรงที่รถจอดอยู่นะ นี่ครับ นี่คือศาลาการเปรียญนะครับ หอระฆังเจดีย์ จะอยู่ด้านหลังนะครับ เจดีย์หลวงพ่ออิฐ มณฑปแปดเหลี่ยม ที่เราเห็นในตอนต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปวิหารพระคันธาราชก่อน ไปดูกันนะครับว่าวิหารนี้ คืออะไรนะครับ อ๋อ ต้นโพจะอยู่ด้านนอกวัดนะครับ นี่ครับ อยู่ด้านนอกวัดนะ อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดนะครับ ไม่ได้อยู่ข้างในรั้ววัดนะ แต่ตอนนี้เราอยู่ในรั้ววัดนะครับ เราเข้ามาดูในวัดกันดีกว่า ฮะ มีต้นโพอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ เอามาเลยเลย ต้นใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวเราเข้ามานี่กัน วิหารพระคันธาราชนะครับ วิหารนี้ก็จะมี สมเด็จโตนะครับ หลวงปู่ทวด นะครับ หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน โอ้ แล้วก็ มีใครอีกนะ อ๋อเป็นอดีตเจ้าวาดนะครับ นี่เป็นอดีตเจ้าวาดวัดโคกปีบนะครับ นี่ครับหลวงพ่อจำปานี่ครับ นี่หลวงพ่อ เป็นอดีตเจ้าวาดวัดต้นโพนะครับ นี่ พระครูมหาโพธาภิวัฒน์นะครับหลวงพ่อเยื้อนนะครับ แล้วก็องค์สุดท้าย พระครูสิริโพธานุกุลมหา วี ศรีสังวานอดีตรองเจ้าอาวาส วัดต้นโพนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับในวิหารนี้ นะครับพระด้านบนก็จะเป็นพระในสไตล์อินเดียนะครับ เป็นพระประธานเนาะ ข้างบนนี้น่าจะทำใหม่นะ ไม่น่าจะใช่ของเก่านะครับ ดูแล้ว เพราะว่าอยู่ในฐาน เป็นฐานใหม่ด้วย ที่นี่มีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะพระบรมสารีริกธาตุ แต่ท่าทางจะเข้าไปดูไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันที่เราเห็นต้นโพกันดีกว่า ว่าตรงนั้น เป็นอะไรนะครับ วันนี้ก็จัดค่อนข้างแปลกนะมี ท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่ข้างหน้าโบสถ์เล็กนะครับ นี่นะ ท้าวเวสสุวรรณมี2องค์เลย นี่ครับ <laughs> แปลกดีแปลกดี นี่นะครับหอระฆังนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปอุโบสถก่อนแล้วค่อยย้อนมาที่ศาลาแปดเหลี่ยมแล้วเดี๋ยว ค่อยไปดูต้นโพ ที่ว่าเป็นต้นโพที่เก่าที่สุดนะครับในประเทศไทยนะ โอ้ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยต่างจากข้างนอกเลยนะครับ โอเคเรามาต่อกันดีกว่านะครับก็ตอนนี้ ผมอยู่ใต้ต้นโพนะพอดีเมื่อกี้โทรศัพท์เข้ามา <laughs> โอเคก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ โอ้ต้นโพต้นใหญ่มากนะแล้วก็โอ้กิ่งแบบ ที่แผ่ออกมานี่แบบขนาดใหญ่มาก แบบโอ้ถ้าใครแบบ สร้างบ้านบนต้นโพต้นไม้นี่นะ โอ้โหสร้างบ้านแบบนี้ได้เลยนะ <laughs> ดูแลกิ่งสาขาของเขาค่อนข้างแข็งแรงนะครับ พระองค์นี้จะมีชื่อว่าพระพุทธเมตตาศาสดาศรีมหาโพธิ์นะครับ ก็พระองค์นี้ห้ามปิดทองนะครับ ก็มากราบไหว้กันได้นะ แล้วก็ใครจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการปูพื้นจุดนี้นะครับ ก็ ถวายปัจจัยกันได้นะครับ โอเค อ๋อ มีเจดีย์เนี่ย เจดีย์นี้น่าจะเจดีย์ของหลวงพ่ออิน นะครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในอุโบสถกันก่อน โอ้ยด้านบนอุโบสถสวยมากเลยนะครับ ด้านบนอุโบสถจะเป็นเหมือนกับ ตอนที่พระพุทธเจ้าปราบมารนะครับชนะมารนะครับ ไม่ใช่ปราบมารก็ตรงกลางนะครับจะเป็น พระพุทธเจ้านะครับ ปาง มารวิชัยนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นมารเป็นยักษ์นะครับ ที่ขี่ช้างอยู่ แล้วก็มีพระแม่ธรณีนะครับ บิมไว้ผม โอ้โห สวยครับ สวยครับ ที่นี่สวยมาก ว้าว โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ว่าข้างในอุโบสถจะเป็นยังไงนะครับ ประตูอุโบสถไม่ได้เปิดนะ ก็คงไม่ได้เข้าไปด้านใน แต่โห ใบไม้ร่วงเต็มเลย <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ประตูไม่ได้เปิดนะ
ของเจ้าหน้าที่ การกีฬาแต่ละอำเภอที่ ให้ความร่วมมือวันนี้นะครับ
นี่ครับก็มีเสียง ที่เป็นประกาศอยู่เป็นแข่งกีฬานะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็คงจะเป็นกีฬาสีของโรงเรียนต่างๆนะครับ เขาก็จัดแข่งกันอยู่เนาะ โอเคประตูโบสถ์ไม่ได้เปิดนะครับ จะมีพระพุทธรูปนะครับ อยู่สองฝั่งนะครับ เป็นปางห้ามญาตินะครับ อยู่ตรงกลางเนาะ โอเคเดินกลับทางเดิมดีกว่า ทางนี้ร้อน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เจดีย์กันดีกว่า โอ้ ก็คาดว่าน่าจะ ช่วงนี้นะ น่าจะไม่ค่อยมีงานมีอะไรนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้ก็ยังปล่อยรกๆอยู่เนาะ ก็มีการกวาดใบไม้กวาดอะไรนะครับ แต่ว่า ลมแรงอ่ะ แล้วก็ใบไม้ร่วงเยอะนะครับ ต้นไม้ที่เยอะมากนะ ยิ่งต้นไม้เยอะใบไม้ยิ่งร่วงเยอะนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือไปเป็นปุ๋ยได้นะครับ พวกใบไม้พวกนี้ก็เราทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรเงี้ย ก็เอาเศษใบไม้นะครับไปทำ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เจดีย์นี้กันดีกว่า ข้างบนนะครับก็น่าจะเป็นที่เก็บอัฐินะครับของหลวงพ่อนะ โอเค ไม่เข้าไปดีกว่านะครับ ไม่เข้าไปดีกว่า ข้างในก็จะเป็น ที่เก็บอัฐินะครับ โอเค เราไม่เข้าไปเนาะ นี่ครับ เป็นเจดีย์เก็บอัฐิหลวงพ่อนะครับ ด้านบน ด้านล่างก็ของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะครับ นี่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อ ถ้าจากหอระฆังนะครับ ก็นี่ก็จะเป็น ศาลา การเปลี่ยนนะครับ จุดสุดท้ายนะครับของวัด นะครับ ก็จะเป็นศาลาแปดเหลี่ยมนี่ครับ สวยนะครับ สวยมาก ข้างบนนะครับ เป็นดอกบัวนะครับ ดอกบัวตูมนะ ไม่ใช่ดอกบัวบานนะ ก็เดี๋ยวเราไปดู เห็นมีพระพุทธรูปนะครับ น่าจะเป็นพระพุทธเจ้าปางชนะมารนะ อ๋อ ข้างๆนี้ก็ น่าจะเป็นลูกนิมิตนะครับ นี่ ก็ปิดทองได้เนาะ แต่ตัวองค์พระน่าจะไม่ให้ปิดทองนะครับ ที่นี่มีบ่อน้ำด้วยนะครับ โอ้ นานๆเห็นทีนะครับ บ่อน้ำ เนี่ยครับ บ่อน้ำนะ บ่อน้ำบาดาลนะ ว้าว โอเค ทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เดินไปดูต้นโพกันดีกว่า ต้นโพ 2,000 ปีนะครับ ต้นโพโบราณนะ แต่ต้นนี้ก็ ผมว่าก็น่าสนใจนะ ดูใหญ่นะครับ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากนะ ครับต้นไม่สูงมากนะ ประมาณ 4 5 6 เมตรได้ 6 เมตรกว่าๆนะครับ 6-7 เมตร ไม่สูงเนาะ <laughs> ก็สูงแหละ แต่ว่า ถ้าเทียบแล้ว โอ้ ต้นไม้ต้นอื่นนะครับ ในวัดนะ สูงกว่าทั้งนั้นเลยนะครับ นู่น ต้นข้างหลังอ่ะโห สูงเป็น10 เมตร <laughs> ก็ต้นนี้ล่มให้ล่มเยอะมากด้วยนะครับ แต่ไม่รู้นะครับว่าอายุจะกี่ปี แต่ผมว่าน่าจะเป็นหลักพันปีแหละ เพราะว่าน่าจะไม่ต่างกับต้นโพต้นแรกนะ เพราะว่า ต้นโพต้นแรกเนี่ย ในเมื่อเรามีต้นโพแล้วต้นหนึ่งแล้วเนี่ย นกเขาก็จะคาบเหมือนกับผลของต้นโพเนี่ย แล้วก็พอนกเขาขี้ออกมาเนี่ย ก็จะกลายมาเป็นต้นไม้เนาะ เป็นต้นโพอย่างที่เราเห็นนี่แหละ ซึ่ง โอ้โห นอกจากต้นโพเนี่ยที่วัดนี้มีต้นสักด้วยนะครับ นี่จะเป็นต้นสักนะ ใหญ่มาก ต้นสักมีหลายต้นนะที่นี่ เจดีย์หลวงพ่ออิฐนะครับ เจดีย์เมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวเราข้ามถนนไป ก็คือใครที่จะมาวัดนี้นะครับ จะมาดูต้นโพเนี่ย ไม่ต้องเข้าวัดก็ได้ จอดรถด้านนอกก็ได้นะครับ ถ้ามีที่จอดนะ ก็จอดรถด้านนอกวัดแล้วก็เดินไปตรงต้นโพหรือจะจอดรถในวัดนะครับ แล้วก็เดินข้ามฝั่งนะครับ ไปที่ต้นโพนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินข้ามกันไปดีกว่า อ๋อ เป็นอาณาเขตของวัดนะครับ เป็นพื้นที่ของวัดทั้งหมด โอเค อ๋อ นี่ไงที่จอดรถ นี่ครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูต้นโพ มีที่เดินเข้าไหมอ๋อ มี อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ ที่จอดรถนะ อยู่ประตูอยู่ฝั่งนู้นนะ เข้าไปจอดรถข้างในนี้ได้นะครับ ก็จะมีศาลา จะศาลาอีกแล้วนะครับ ศาลาเยอะมากที่นี่ นี่หลวงพ่อ อ๋อ อันนี้คนมาถวายนะครับ โอ้ ตรงริมนู้นก็มีนะครับ มีพระเต็มเลย แต่น่าจะเป็นที่ที่บริจาคเนาะ ตกใจ <laughs> นึกว่าเสียงอะไร อ๋อ นี่ครับ หลวงพ่อแสงนะครับ ว้าว สวย สวยอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ไหนๆมาดูต้นโพแล้วก็ต้องไปดูต้นโพนี่ครับ <laughs> อ๋อที่นี่มีประวัติอยู่ตรงนี้นะครับ ผมให้ดูป้ายประวัติเนาะ กรมศิลป์ก็ทำมานะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ เป็นต้นที่มาจากที่อินเดียนะครับ ที่พุทธองค์เสด็จ เหมือนกับ ตรัสรู้นะครับ ที่ใต้ต้นโพเนี่ยแหละ อ๋อ นี่นะครับ ป้ายนี้นะครับ เขียนถึงวิธีการกราบไหว้บูชา กับการกราบบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ นี่ ก็จะมีประวัตินะครับ แล้วก็คำสวด โอเค เดี๋ยวเรามาสวดกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ที่ทุกคนเห็นนะครับ จะเป็นต้นโพนะครับ ต้นโพ โอ้ต้นเริ่มเลย <laughs> มีหลายหน่อเลยนะครับ ที่โหใหญ่กว่าต้นข้างในวัด 2-3 เท่านะครับ คือขนาดแบบความกว้างนะ แต่ความสูงเนี่ยพอๆกันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ก็ให้ตั้งนะโม3จบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้า ขอถึงซึ่งพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งทุกชาติไป ข้าพเจ้าขอกราบน้อมน้อมบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ อันเป็นที่ระลึกถึงพระคุณอัน หาประมาณมิได้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงกระทำบารมีนับชาติมิถ้วน ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ เมืองพุทธคยา ประเทศอินเดีย ทรงประกาศธรรม เวไนยสัตว์ออกจากสังสารวัฏ ทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระปัญญาธิคุณ พร้อมกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ทรงสืบบวรพระพุทธศาสนา ให้เราได้รับอานิสงส์ถึงปัจจุบัน ขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยอานิสงส์ผลบุญ นี้ พึงเป็นปัจจัยให้ได้ถึงซึ่งสัมพันธ์ที่ดี ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตรและเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป มีโอกาสฟังธรรม ประพฤติธรรมอันถูกต้อง พึงเป็นปัจจัยให้เจริญด้วยสติและปัญญาญาณ ตามส่งชาตินี้และชาติต่อๆไป จนถึงพระนิพพานในกาลอันควรเทอญ ก็ตั้งจิตนะครับ ขออุทิศกุศลผลบุญให้แด่ท่านผู้มีพระคุณ ญาติพี่น้อง เทวดาพรหมที่ปกปักคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า และครอบครัวเจ้ากรรมนายเวรตลอดจนท่านที่ขวนขวายในกิจที่ชอบ ในการดำรงรักษาไว้ซึ่งประเทศชาติ พระพุทธศาสนา และ องค์พระมหากษัตริย์ ทั้งที่เป็นมนุษย์และอมนุษย์ ขอให้ท่านทั้งหลายดังกล่าวนามมานั้น จงมีแต่ความสุขทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ สาธุเนี่ยครับก็เป็นพระปัจฉิมโอวาทนะครับ ก่อนองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานนะครับ ก็ให้โอวาทครั้งสุดท้ายนะครับว่า เอาเป็นคำแปลแล้วกันนะครับ ผม <laughs> พูดคำภาษาบาลีไม่ถูกนะครับ ก็แปลว่าสังขารทั้งหลายนะครับ มีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ก็เหมือนกับเราให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ ไม่ประมาทนะครับ นี่ครับ ต้นโพต้นแรกของประเทศไทยเนี่ยครับ ว้าวมาก ว้าวมากจริงๆ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่ๆนี่มีคนเอาไม้มาค้ำนะครับ <laughs> จะบอกมีคนเอาไม้มาค้ำไม่ได้ ผมว่าน่าจะกรมศิลป์แหละคงทำมาค้ำนะครับ เป็นไม้ค้ำต้นโพนะ เหมือนซุ้มประตู แบบ ที่ ในกรุงเทพนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า ที่นี่เป็นที่แรกจริงหรือเปล่านะครับ ที่วัดหลักสี่ที่หลักสี่นะครับเขาก็เขียนว่า เป็นต้นที่เอามาจากที่นู่นเหมือนกัน แต่ว่าที่นู่นก็เขียนไว้ว่าเป็นของสมัยจอมพลป.นะ ถ้าเป็นในสมัยของจอมพลป.แล้วก็ น่าจะ ไม่เก่าเท่าต้นที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่ก็คือ ต้นที่ เหมือนกับว่าพระที่ มาในสมัย น่าจะสมัยของพระเจ้าอโศกนะครับ ที่เดินทางมาเผยแพร่นะครับ เอา มาที่นี่นะครับ ประมาณนั้นนะครับเขาบอกประมาณนั้นนะ แต่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าประวัติเนี่ยมีหลายอย่าง ประวัติมีบอกรัชกาลที่5ก็มีนะครับ แต่ใดๆก็ตามนะครับโอ้โห ขนาดต้นเนี่ย ลำต้นกว้างและใหญ่มากนะครับ ซึ่งถ้าดูแลรักษาดีๆนะครับ ผมว่าก็อยู่ไปได้อีกนานนะครับ อีกหลายปีเลย ดูจากอย่างนี้นะ ต้นโพนี้เป็นต้นไม้ที่อายุยืนมากนะครับ เป็นพันปีนะครับ ที่อินเดีย ต้นที่อินเดียเขาก็ยังอยู่นี่ครับ ถ้าเท่าที่ผมดูในประวัตินะ เขาบอกต้นที่อินเดียก็ยังอยู่ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็โห ต้นโพต้นหนึ่งอายุ 2-3 พันปีนี่แบบ อายุยืนมากจริงๆ แต่แปลกนะครับ ตรงที่ว่า ถ้า เป็นต้นขนาดนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ว่ารากเขาเนี่ย จะ กว้างถึงขนาดไหนนะครับ โอเค ก็เดินวนรอบนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ สมหวังตามความปรารถนานะครับ ก็ถ้าใครจะมานะครับ มาดูต้นโพที่เก่าที่สุดในประเทศไทยก็มาที่นี่ได้นะครับ ที่วัดต้นโพนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขมากๆนะครับ สาธุ มีไม้ให้เคาะระฆังด้วยนะครับ ผมเพิ่งเห็น นี่นะครับ ระฆังก็จะอยู่ ตามนี่ครับ รอบๆทางเดินนะครับ มีทุกจุดเลยนะครับ